ดีวะ
อยู่กันอีก
ถ้าเอาหมอกได้ก็ดีนะ
เออ
งั้นไปสีเทาสีเทาไปหยิบหม่องไปหยิบหม่องแล้วกลับมาไปหยิบหม่องแล้วกลับมา
ครบครบสลิปครบสลิป
ครบครบพอครบพอครบพอ
พอพอกลับกลับกลับ
ถอยกลับถอยกลับ
กลับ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 
กลับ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 พี่ตัดกลับพี่ตัดพี่ตัดดีแลนกลับ
เอาเลยไหมเราจุ่มเลยไหมจุ่มเลยไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยตายตายใครตายน่ะ
แล้วใครตุย
ไม่รู้เขาตีกันอยู่เขาตีกันอยู่ พี่เป็นเดี๋ยว
เอาตีกันแล้วเหรอพี่
ไอ้ลำมีมีอะไรวะ
ไม่มีพี่
เชี่ยไม่มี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 อะไรเลยนะ
เอ้ยไม่มีอ๋อ
เอ้ยพี่เลี้ยงกระเป๋า
อ๋อแล้วใครอยู่
ไม่มี
อะไรเป๋า
นอกวงอ่ะ
เหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
อะไรให้ยืมก่อนมา
พี่ยืมหน่อยพี่ยืมหน่อย
ไม่มีเหมือนกัน
เป๋าอะไรเป๋าอะไรเป๋าอะไร
พี่ยืมหน่อยเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด
ไม่มีเหมือนกัน
เจ็ดแปด
อ่ะเอาเพลงอย่างเดียวพี่ยืมก่อน
พี่ใครเอาเรื่องกระเป๋าอะไร
โอเคครับ
อ๋อซีซี
มันเก็บก็มันเก็บได้
เฮ้ยเก็บแล้ว
เฮียต้อง
เก็บเลย
เอาเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ตีเลยเอ้ยรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนพี่ตั๊ดรวมก่อน
โอเคโอเครวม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 
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมนะตีเลย
พร้อมพร้อมพร้อมมาแล้ว เหมือนเดิม
มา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 ให้พร้อมก่อนให้พร้อมก่อนพี่
ได้ได้เดี๋ยวผมมารอชุบ
พี่เล่นกระเป๋าอะไร
นาทีครึ่งนะนาทีครึ่งนะเราว่าไง
เดี๋ยวให้รีเซ็ตเอ่อเตรียมของให้เสร็จก่อนครับ
แป๊บนึงขอแป๊บนึงพี่ตั๊ด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 จัดของให้เข้าตัวเร็วๆ
ไปเลยเอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมพร้อม พี่แล่นจุ่มให้นะ
เก็บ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 จบไป
พี่ตั๊ดไม่ต้องเดี๋ยวผมจุ่มให้พี่ตั๊ดพี่ตั๊ดพี่ตั๊ด
เราอยู่ตรงนี้พอนะเราอยู่ตรงนี้พอ
กระหล่ำสั่งนะถอยถอยถอย
เราอยู่ตรงเราอยู่ตรงนี้พอไม่ต้องตามขึ้นไป
ฝั่งฝั่งนู้นมีสี่ฝั่งนู้นมีสี่ฝั่งหน้ามีห้า โอเค ได้หมดนะ
ฝั่งนั้นให้ฝั่งนั้นเดินมาตรงนี้ครับ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ตัดมีอาป่ะพี่
ให้ทองสุกเดินมาตรงนี้
ไม่มี
เป่าเป่าอะไรเป่าอะไร
สี่ห้าสี่ห้า
เฮ้ยเข้ามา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 
ให้ปล่อยบอกนะลำ
ขวา ใกล้ยังใกล้ยัง
เอาตีด้วย
เอ่อพึ่งเท่าไหร่วะหนึ่งส่วนสี่อ่ะ
เฮ้ยเขาจะเข้าไอ้ลำ
ตาทีมใกล้หนูหน่อยพี่
โอเคสี่ห้านะ
มาแน่ลำมาแน่ลำมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่เต็มบวกพี่เต็มบวกพี่เต็มบวก
โอเคครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยตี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  cancel
แคนเซิล
ไม่จริงๆไม่ต้องตี cancel นะถ้ามันห้าสิบแล้วอ่ะ
เอาไม่รู้อ่ะ
ไปเขาไปเขาไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเจสิบมาไอ้พวก
ต่อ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 ไม่เป็นไรให้เขาตีกันเองอยู่ไม่เป็นไร เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไม่ต้อง cancel นะเดี๋ยวเราคุมเลย
เดี๋ยวยืนยืนบังไว้ก่อน
เขาจะเจาะแน่เขาจะเจาะแน่
ถ้าสมมติเขาเจาะวิธีแก้คืออะไรล่ะ
เจาะคือไงพี่
สมมติเขาเจาะเขาจะตีไอ้เธออ่ะ
เขาจะหลบมาเขาเล่นเขาเล่นทางสูงเขาเล่นทางสูง
อ่า
เรารอเล่นตรงเนี้ยตรงเส้นเหลือง
อย่าไปนะอย่าไปนะอย่าไป
โอเคเราเราห้ามเกินเส้นเหลืองนะโอเค มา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 
ฟาดไปตัวนั้นคนนั้นอ่ะ
พี่ตาระวังขวานะครับ
โอเคโอเคโอเค
อยู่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 
ห้าสิบห้าสิบเปอร์
โอเค
ห้าสิบเปอร์ หกสิบ สามส่วนสี่ครับเจ็ดสิบห้า
เอาไง เอาแน่
ขึ้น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 ช่วยเพื่อน ขึ้นมานี่
เพื่อนช่วยเพื่อน
แปดสิบครับแปดสิบ
โทษมอง
อุ้ย
มองฟาด
มา
เออผมกดชิป G เฉย แล้วผมกดชิป G เฉย
สวย สวยไปตัดเลยพี่
เอาเอาโดนอะไรอ่ะ โดนลำโอ้ผมกดชิป G ไหมวะเนี่ย
พี่ตัดอย่าลืมเคาะควักอาวุธนะครับ เขียวสวยกรุ๊ปเขียวสวยรีกรุ๊ปเขียวสวยรีกรุ๊ป
รีกรุ๊ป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 
ลำลำถอยมาก่อนลำลำ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน สลิปปล่อยเลยเดี๋ยวชุบให้ อ๋อโอเคเดี๋ยวครบโอเคโอเค สวยสวยอยู่สวยอยู่
ใครอ่ะอุ้ยใคร ใครล่วง
ตรงนั้นใครวะ
มองปะ
มองเล็กเหรอ
มอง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 ตาย
เมื่อกี้ยังไม่ได้ใช่ป่ะ
ยังครับยัง
นี่
โดนเบาะหนึ่ง แปดสิบ
ไปไหนพี่ไปไหนพี่
ใครจะเอาเพนอีกไหม
ไม่มียาแล้วพี่
ขวดท้าย
ผมมี
มีป่ะสักขวดป่ะ
พี่เอาของผมเอา
เอาอะไรเอาอะไร
สี่หกหน่อยขอสี่หกหน่อย ขอหน่อยสี่หก ครับ
ได้อีกปะ
เดี๋ยวพี่เอาคืนให้นะหน่อยห้าขวดทั้งหมด
ไปไหนนี่ได้อีกปะ
ไม่ไม่ครับไม่
ตอนนี้เหลือใครเหลือหม่องที่รอนคนเดียวใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ตีสาม
เราควรจะต้องเอาหม่องก่อนใช่ป่ะหรือว่าเอาไงดีวะ
ยังอยู่กันอีกเลย
ถ้าเอาหมองได้ก็ดีนะครับ
โอเค
งั้นไปสีเทาสีเทาไปหยิบหม่องไปหยิบหม่องแล้วกลับมาไปหยิบหม่องแล้วกลับมา
เออ
ครบครบสลิปครบสลิป
ครบครบพอครบพอครบพอ
พอพอกลับกลับกลับ
ถอยกลับถอยกลับ
กลับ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 
กลับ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 พี่ตัดกลับพี่ตัดพี่ตัดดีแลนกลับ เฮ้ยหลุด
เขาหลุดมาหนึ่งคนจะเปิด
เฮ้ยโทษพี่
เดียว
ไม้เข้าหน่อยไม้เข้าหน่อยสวย
ถอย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 
โอ้โหตาย ตายอันนี้อีกแล้วปาดปาดอีกแล้ว
ซีถอยมาซีซีซี
เอาหลังกลับมา
ผมเองพี่ผม
โอเค
อะไรเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ยืนยืนพรางตัวอยู่
เดี๋ยวใครใครยืนเนียนพี่มายืนเนียนอะไรตรงนี้
เขายืนพรางตัวอยู่
เออใครปะเนี่ย
ครบก่อนครบก่อน
มากดผิดกดผิดกดผิด
ครบก่อน
เอาเอา
ทำเกิดยังอ่ะ
เขาตีทองสุกก่อน
ยังยังยังกำลังเกิด
เนี่ยเขาเอา
เขาเขาจุ่มนะเขาจุ่มนะ
ไม่เห็น
อืม
ผมเกิดแล้วตีเลย
เขาปล่อยแล้วเขาปล่อยไอ้ดอก
เอาแล้วผมติดบั๊ก
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่เนี้ยอุ้มหน่อยที่เดิมพี่เนี้ยอุ้มหน่อยเออตรงนั้นแหละพี่อุ้มหน่อย
อันนี้พลางตัวอยู่เลย ไอ้ควัน โทษทีโทษ
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า
ตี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 
โทษโทษนิดโอ้โหพลาดว่ะ ตัดตัดตัดคนจุ่มหน่อย
เอ้าตายอีกแก ผมตายอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหโคตรหัวร้อนไอ้เหี้ยตายอีกแก ตายอะไรตายแปลกๆตลอดเลย โอ้โห ตายแก ตายตั้งแต่ตายตอนในรถแล้ว ผมงง
มีคนเดินเนียนขนาดนั้นได้ไงวะ
ใครอะ
ไม่รู้น่ะนะแก๊งอะไรก็ไม่รู้อะน่ะสีเขียวอะเออ
สีเขียวเหรอกางเกงเขียวเหรอ
แก๊งเขียวเดินเนียนเนียนนั่นน่ะเดินโคตรเนียนเลย
ผมครับ
ใครวะเดี๋ยวใครวะ มันจุ่มได้ไหม
จมจมผมอะ
ใครมีชุบปะ
ไม่มีอะ
คุณมาชุบไปแล้วไม่มี
ขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมาถ้าเราตีเนี่ยเราคือจบ คุณมักคุณมักมาเก็บก่อนได้ปะเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาตีก่อน
เดี๋ยว
เฮียมาดิไอ้สัตว์ไอ้เฮียมาไอ้เฮีย ไม่หมดไอ้เฮียมาไอ้เฮีย ได้ทุกรุ่น เฮ้ย มาให้หมด เฮีย มาดิ
ทันไหมครับ
ทันครับพี่ทันครับ นี่จะเต็มเขาลังเหงาเดี๋ยวแบงพันก็เตรียมเหลาหลังเขาอย่าคิดแค้นกัน
อ้าว โหวตดีได้ไงเนี่ย
ปั๊มยาไม่ทัน
เฮ้ยเราได้เหรอเนี่ย
มีหน้า
ไม่น่าเสีย
เดี๋ยวไอ้หมอคุณหมอจำเป็น
เอาวะ